บ เออ เอาเนี่ย โอ้นี่มีเวลา แต่เบิ่งว่าสิมีคนมาเบิ่งบ่ติบ่อันนี้ทดสอบครับทดสอบ ว่าจะมีคนมาดูไหม เราไลฟ์สดนะครับ นั่นแล้ว เออ เอาต่อไปดิบัดให้เวลาเฮาจริงนั่นก็เฮ็ดจังไดบัด เฮ็ดคือเก่า
กดออกเลยถ้าเกิดว่าจะออก
บ่แม่นเอาลองกดออกก่อนใส่ละกดออกตรงนี้ อ้าว
มันอยู่ตรงกากบาททั้งครึ่ง
นี่ถ้ากดออกแล้วสมมุติ
มันก็เห็นเด้อล่ะ
ออกบ่
อะไรสดมันก็เห็นเด้อล่ะ
ใส่ เห็นบ่
มันก็เห็นตัว
นี่บ่ อ่าเห็น
ดูข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
จักจะเว้าหยังจะเว้าหยัง
อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่เนี่ยคือสัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่อุดรครับหนึ่งหนึ่งคนดู สวัสดีครับหนึ่งคนดู คุณสอนใช่ไหมเดี๋ยวคุณสอนมาดูครับ <laughs> ว่าจากกล้องเมืองมา ต่อไปเข้าออกไปแล้ว
มันหยัง
หัดหัดครับตอนนี้หัดเล่น YouTube ครับอ่า ออกไปก่อนเนาะอ้าว อันนี้ออกเนาะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ที่สุดเลย